แม่นอยู่บ่เห็ดละโงกนี่เนาะ ฮู้จักเห็ด ให้คนมาหาเห็ดก็ได้
มันเป็นไข่ ไข่ เอามาที่กับขู่หมอนี่ก็ได้
กูเลาะอยู่กับนี่ โอ้ กูเลาะอยู่พี่น้อง นี่เหยียบไปเหยียบมา อุ้ย นี่ นี่ ไข่น้อยๆ ก็มี
นั่นแหละ มองแค่ไหนก็เบิ่งว่าเบิ่งเทื่อมันเป็นสายเดียวกัน เอ้า เก็บก็บ่เก็บสาด โอ้ย
โอ้ เอาน้ำจิ้มมันตี
นี่เป็นไข่ไข่อยู่ อลังการเก็บ
ติ ไข่น้อยๆ อยู่ เดี๋ยว
เรื่องมาแล้ว
เอาเดี๋ยว มาเอาสิจิ้มให้นี่ โอ้ย กูก็จิ้มบ่เป็นเนาะ คาโทรศัพท์เบิ่ง มันปานนั้นบ่วะ มันก็บ่เดิกปานนั้น
แต่ละนายถ้าจิ้มเห็ด ดึกเอาว่าซั่น
ดึกเอาว่าซั่น โอ้ย แต่ว่าเพิ่นสิหากเดิก
ติดดินไปซื่อ
ๆ เบิ่งปลากูตัวนี้
ปลากูเลย
เบิดเท่านี้นะบ่นี่ ยังมีหมู่อยู่บ่น้อ
โอ้ย บ้านน่ะบ่
บ้านมัน
กระตา
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เชี่ยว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  ถ่ายรูปก่อน
โอ้ย กระตาบ่ เพื่อนบ้านเธอยังบ่เห็น ตายไปซื้อ
เอาสิ หางมันเดิกเลยนี่เห็ดตัวนี้
จะไปเฮ็ดหยังหาเพิ่น
เอาถึงหางมัน
คือเอาขึ้นมาก่อนเสียมหัว นี่เอาจังซี่